เด็กชายที่ไม่มีใครเห็น น้ำค้างยังแขวนอยู่บนใบหญ้าในสนามหน้าโรงเรียนประถมวัดเจริญธรรม เมื่อกิ่งไผ่ลิงปลิวไปมาตามลมเช้า นกกางเขนส่งเสียงเรียกเพื่อนจากยอดต้นโพใหญ่ที่หลังอาคารเรียน เนตรนารีเดินเข้าประตูโรงเรียนด้วยสีหน้าประหม่า มือกำกระเป๋าเป้สีฟ้าไว้แน่น เป็นวันแรกที่มาโรงเรียนใหม่ เธอขยับเท้าไปตามทางเดินคอนกรีตที่มีรอยแตกเล็กๆ ผ่านไปจนถึงอาคารเรียนสองชั้นสีเหลืองอ่อนที่ดูเก่าแก่ เนตรใช่ไหม เสียงครูใหญ่ทำให้เธอหันไป ครูอรุณ ครูประจำชั้นป สี่ทับสองค่ะ ตามครูมานะ ห้องเรียนอยู่ชั้นสองปลายสุด หน้าต่างใหญ่หันไปทางสนามหญ้าและป่าไผ่เบื้องหลัง เมื่อครูอรุณผลักประตูเข้าไป เสียงเด็กๆ ที่กำลังคุยกันก็เงียบลง เด็กๆ วันนี้เรามีเพื่อนใหม่มาร่วมชั้นเรียนกับเราด้วย ครูอรุณยิ้ม เนตรนารี ลูกมาแนะนำตัวสิ เนตรยืนหน้าชั้นเรียน มองดูเด็กๆ สามสิบคนที่กำลังจ้องมองเธอด้วยความสนใจ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเนตรนารี ย้ายมาจากกรุงเทพค่ะ เอาล่ะ เนตรไปนั่งตรงนั้นได้เลย ครูอรุณชี้ไปที่โต๊ะเปล่าข้างหน้าต่าง เนตรเดินไปนั่ง มองไปรอบๆห้อง ผนังติดแผนที่ประเทศไทย ปฏิทิน และรูปภาพพระราชาทุกพระองค์ กลิ่นหนังสือเก่าและฝุ่นชอล์กผสมกัน ตอนพักเที่ยงเด็กๆ ก็เริ่มเข้ามาทักทาย มีแค่เด็กหญิงคนหนึ่งที่นั่งอยู่แถวหลังที่ไม่ได้เข้ามาคุย นั่นนีรานะ สุดาเด็กที่นั่งข้างๆกระซิบ เป็นเด็กแปลกๆที่ชอบพูดคนเดียว บางทีก็จ้องมองที่ว่างๆเหมือนมีคนอยู่ เนตรหันไปมอง นีราเป็นเด็กหญิงผมยาวมัดหางม้า ผิวคล้ำ ดวงตาใหญ่ ตอนนี้กำลังมองไปที่มุมห้องเรียนข้างหน้าต่าง เหมือนกำลังมองใครสักคน นีรา เนตรเข้าไปหา สวัสดี นีราสะดุ้งเล็กน้อย แล้วหันมามอง สวัสดี เธอตอบเบาๆ ทำไมไม่มาคุยกับเพื่อนๆล่ะ อืม นีราลังเล เพราะ เพราะเราชอบอยู่คนเดียว แต่จริงๆ แล้วไม่ได้อยู่คนเดียวนะ หมายความว่าไงหรอ ไม่มีอะไรหรอก นีราหันไปมองมุมห้องอีกครั้ง แล้วพูดเบาๆ บอกให้เขาฟังสิ ว่าเรามีเพื่อนใหม่แล้ว เนตมองตามที่นีรามอง แต่ไม่เห็นอะไรเลย นอกจากโต๊ะเก้าอี้เปล่าๆ วันต่อมา เนตรสังเกตเห็นนีราแปลกๆ บ่อยครั้ง เธอมักจะหันไปคุยกับอากาศเปล่าๆ ยิ้มให้กับที่ที่ไม่มีใครแล้วหัวเราะเบาๆ เหมือนได้ยินมุกตลกจากใครสักคน นีราคุยกับใครอยู่หรอ เนตรถาม เมื่อเห็นนีรานั่งมองไปที่เก้าอี้เปล่าข้างๆ เขาน่ะ นีราตอบเรียบๆ เขาใครไม่เห็นมีใครเลย นีราหันมามองเนตรด้วยสีหน้าประหลาด ไม่เห็นเหรอเขานั่งตรงนั้นไง แล้วชี้ไปที่เก้าอี้เปล่าๆ เนตรมองอีกครั้ง แต่ยังไม่เห็นอะไร ชื่ออะไร ชื่อต้น นีราบอก เป็นเด็กชายอายุเท่าเรา เขาเรียนที่ห้องนี้ด้วย แต่ไม่รู้ทำไมเพื่อนๆ ไม่สนใจเขาเลย คืนนั้นเนตรนอนไม่หลับ เรื่องที่นีราเล่าทำให้เธอนึกขึ้นได้ว่า ตอนแรกที่มาโรงเรียน ครูอรุณบอกว่าในชั้นมีเด็กสามสิบคน แต่เธอนับแล้วมีแค่ยี่สิบเก้าคน เช้าวันรุ่งขึ้น เนตรไปถึงโรงเรียนเร็วกว่าปกติ ในห้องเรียนมีแค่นีราคนเดียว กำลังนั่งคุยกับมุมที่ว่างเปล่า สวัสดี เนตรเข้าไปหา สวัสดี นีราหันมายิ้ม วันนี้มาเร็วจัง อยากจะถามอะไรหน่อย เนตรลังเล เรื่องเพื่อนที่ชื่อต้นน่ะ อ้อเขานั่งตรงนั้นแหละ นีราชี้ไปที่เก้าอี้ข้างๆ วันนี้เขาใส่เสื้อยืดสีน้ำเงิน กางเกงขาสั้นสีกรม รองเท้าผ้าใบสีขาว เนตรมองไปที่จุดที่นีราชี้ พยายามจินตนาการว่ามีเด็กชายคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงนั้น ต้นเป็นยังไง เธอถาม เป็นเด็กดี สุภาพ เรียนเก่ง นีราเล่า แต่ดูเศร้าๆ เหมือนมีอะไรกังวลใจ บางทีก็เงียบไปนานๆ เหมือนคิดอะไรอยู่ เขาบอกอะไรเกี่ยวกับตัวเองไหม บอกว่าอยากจะมีเพื่อน นีราพูดเบา เขาเหงาเหมือนกัน เพราะไม่มีใครสนใจเขา ยกเว้นเรา ตอนนั้นเองที่เด็กๆ เริ่มเดินเข้ามาในห้อง สุดาเข้ามาหาเนตร คุยกับนีราอะไรอยู่ สุดาถาม เรื่องเพื่อนคนหนึ่ง เนตรตอบ เพื่อนคนไหน นีรามีแค่เราเป็นเพื่อนไม่ใช่เหรอ เนตรหันไปมองนีรา แต่นีรากำลังมองไปที่เก้าอี้ข้างๆ ด้วยสีหน้าเศร้า วันนั้นตอนเรียนคณิตศาสตร์ เนตรเฝ้าสังเกตที่ว่างข้างๆนีรา เธอเริ่มจินตนาการว่ามีเด็กชายคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงนั้น กำลังตั้งใจฟังครูสอน กำลังจดในสมุด พอครูถามคำถาม นีราจะหันไปกระซิบที่อากาศเปล่าๆ เหมือนบอกคำตอบให้ใครฟัง นีราตอบคำถามข้อสี่สิ ครูอรุณถาม นีราลุกขึ้นยืนครับ ผลลัพธ์คือ สี่สิบเจ็ด ครับ แล้วก็นั่งลงอย่างรวดเร็ว เนตรสังเกตเห็นว่านีราพูดครับ แทนที่จะเป็นค่ะ และดูเหมือนจะตอบแทนใครสักคน หลังเลิกเรียน เนตรรอให้เด็กๆ เดินออกไปหมด แล้วเข้าไปหานีรา นีรา เราอยากจะคุยกับต้นได้ไหม นีราตาโตขึ้น จริงเหรอ เขาจะดีใจมากนะ แล้วหันไปบอกกับอากาศเปล่า ต้น เนตรอยากคุยกับเธอ เนตรรู้สึกแปลกๆ แต่ก็พยายามทำตัวเป็นธรรมชาติ สวัสดีต้น เธอพูดไปที่อากาศเปล่า เขายิ้มให้เธอ นีราแปล แล้วก็บอกว่าสวัสดี ถามหน่อยว่าเขาชอบอะไรหรอ นีราเงียบไปพักหนึ่ง เหมือนกำลังฟังใครพูด เขาบอกว่าชอบอ่านหนังสือ ชอบวาดรูป แล้วก็ชอบดูนกที่บินไปมาข้างนอกหน้าต่าง เนตมองไปทางหน้าต่าง มีนกแสงทองตัวเล็กๆบินวนไปมาระหว่างกิ่งไผ่ แล้วเขาอยู่บ้านไหน นีราถามไปที่อากาศเปล่า แล้วหันกลับมา เขาบอกว่าอยู่ใกล้ๆโรงเรียน แต่ไม่บอกรายละเอียด ทำไมเขาไม่กลับบ้าน นีราถามต่อ เงียบไปนาน แล้วมีน้ำตาคลอเบ้า เขาบอกว่าเขากลับไม่ได้แล้ว เนตรรู้สึกหนาวเสียบไปตามแขนขา แต่ก็ยังพยายามคุยต่อ ถามว่าวันเกิดเขาวันไหน วันที่สิบห้ามีนาคม นีราตอบ อีกสองสัปดาห์เอง หลังจากวันนั้น เนตรเริ่มใส่ใจเรื่องต้นมากขึ้น เธอจะไปนั่งข้างๆนีราบ่อยๆ คุยกับอากาศเปล่าที่นีราบอกว่าต้นนั่งอยู่ บางครั้งเนตรรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงลมหรือจินตนาการ ต้นเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนเขาเรียนที่ห้องนี้ นีราเล่าขณะที่ทั้งสองนั่งในห้องเรียนตอนเที่ยง นั่งตรงที่เขานั่งอยู่ตอนนี้เลย เพื่อนๆชอบมาเล่นกับเขา แล้วตอนนี้ทำไมไม่มีใครเล่นกับเขาล่ะ นีราถามไปที่อากาศเปล่าๆ เงียบไปพัก เขาบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน วันหนึ่งตื่นขึ้นมาก็ไม่มีใครสนใจเขาแล้ว เหมือนกับว่าทุกคนลืมเขาไป เนตรรู้สึกแปลกใจ ไม่มีใครเลยเหรอ มีแค่เราคนเดียวที่เห็นเขา นีราเศร้า บางทีเราก็สงสัยว่าทำไม แต่เขาบอกว่าไม่เป็นไร มีเราก็พอแล้ว วันนั้นหลังเลิกเรียน เนตรไปหาครูอรุณที่ห้องพักครู ครูคะ หนูอยากถามเรื่องเด็กในชั้นค่ะ เรื่องอะไรลูก ครูบอกว่าในชั้นมีสามสิบคน แต่หนูนับแล้วมีแค่ยี่สิบเก้าคนค่ะ ครูอรุณหยุดเขียนงาน แล้วมองเนตรด้วยสีหน้าจริงจัง ลูกนับผิดมั้ง ลองนับใหม่ดูสิ หนูนับหลายครั้งแล้วค่ะ ครูอรุณเปิดสมุดบันทึก นิ้วชี้ไล่ชื่อเด็กไปทีละคน ยี่สิบเก้าคน เธอพูดเบา ใช่แล้ว มียี่สิบเก้าคน แล้วทำไมครูบอกว่า สามสิบ คนคะ ครูอรุณเงียบไปนาน ดวงตาดูเศร้า แล้วคิดได้ เมื่อก่อนมี สามสิบ คน แต่ตอนนี้เธอไม่พูดจบ เกิดอะไรขึ้นคะ ไม่มีอะไรหรอกลูก กลับบ้านเถอะ แม่รอแล้ว คืนนั้นเนตรนอนไม่หลับอีก เธอคิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ครูอรุณดูเศร้าตอนพูดถึงเรื่องนี้ เหมือนมีอะไรที่ไม่อยากให้ใครรู้ เช้าวันรุ่งขึ้น เนตรไปถึงโรงเรียนเร็วมาก เพื่อจะได้คุยกับนีราก่อนที่เด็กคนอื่นจะมา นีรา เราอยากรู้เรื่องต้นจริงๆ อยากรู้อะไรหรอ ทำไมเขาถึงกลับบ้านไม่ได้ ทำไมคนอื่นมองไม่เห็นเขา นีราดูลังเลใจ หันไปมองที่อากาศเปล่าข้างๆ เหมือนกำลังสอบถามใครสักคน เขาบอกว่ายังไม่พร้อมจะเล่า นีราตอบเบาๆ แล้วเมื่อไหร่เขาจะพร้อม วันเกิดเขา นีราพูดแทบจะไม่ได้ยิน เขาบอกว่าวันเกิดเขา เขาจะเล่าให้ฟัง เนตมองปฏิทินบนผนัง วันที่ สิบห้า มีนาคม อีกหนึ่งสัปดาห์เอง วันต่อมาเนตเดินผ่านห้องสำนักงานผู้อำนวยการ เห็นแม่บ้านคนหนึ่งกำลังเก็บของในตู้เก่าๆ ป้าคะ เนตถาม ของในตู้นี้คืออะไรคะ ของเก่าๆในโรงเรียนจ้า แม่บ้านตอบ รูปถ่าย หนังสือเก่า ใบประกาศนียบัตร อะไรพวกนี้ เนตมองเห็นรูปถ่ายเก่าๆหลายใบ ขอดูรูปได้ไหมคะ ได้สิ แต่ระวังให้ดี เป็นรูปเก่าแก่ทั้งนั้น เนตค่อยๆไล่ดูรูปถ่าย ส่วนใหญ่เป็นรูปกิจกรรมโรงเรียน งานแสดง การแข่งขัน จนมาเปิดไปเจอรูปหนึ่งเข้าที่ทำให้เธอสะดุ้ง เป็นรูปเด็กชั้นป สี่ ถ่ายหน้าอาคารเรียนปีที่แล้ว มีเด็กยืนเรียงแถวสามแถว เนตรไล่ดูหน้าเด็กไปทีละคน จนเจอหน้าที่คุ้นตา นีรา และข้างๆนีราคือเด็กชายคนหนึ่งที่เนตรไม่เคยเห็นมาก่อน ผมสั้น ใส่แว่นตา ยิ้มแย้มแจ่มใส ใต้รูปมีชื่อเขียนไว้ว่า ชั้นป สี่ทับสองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เนตรค่อยๆไล่อ่านชื่อใต้รูป จนเจอชื่อที่ทำให้หัวใจเธอเต้นแรง ต้น สุรศักดิ์ รูปนี้ถ่ายเมื่อไหร่คะ เนตรถาม ปีที่แล้วน่ะ แม่บ้านตอบ ถ่ายก่อนที่จะเกิดเรื่องนั้น เรื่องอะไรคะ แม่บ้านเงียบไป แล้วเอารูปไปจากมือ ไม่มีอะไรหรอก เด็กอย่าสนใจเรื่องแปลกๆเลย แต่เนตรได้เห็นแล้ว ในรูปมี สามสิบ คน แต่ตอนนี้ในชั้นมีแค่ ยี่สิบเก้า คน ขาดไปหนึ่งคน คืนนั้นเนตรค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต พิมพ์คำว่า โรงเรียนวัดเจริญธรรม อุบัติเหตุ ปรากฏข่าวหนึ่งที่ทำให้เธอตกใจ เด็กชายป สี่ เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชน ขณะข้ามถนนหน้าโรงเรียน วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ต้น สุรศักดิ์ อายุ สิบ ปี เป็นเด็กเรียนดี มีเพื่อนเยอะ ครอบครัวและโรงเรียนเศร้าโศกเป็นอย่างมาก เนตอ่านข่าวซ้ำหลายครั้ง วันที่ สิบห้า มีนาคม คือวันที่ต้นเสียชีวิต และอีกสองวันข้างหน้าคือครบรอบหนึ่งปี เธอเข้าใจแล้วว่าทำไมไม่มีใครมองเห็นต้น ทำไมเขากลับบ้านไม่ได้ ทำไมครูอรุณดูเศร้าเมื่อพูดถึงเรื่องนี้ แต่ที่เธอไม่เข้าใจคือ ทำไมนีราถึงมองเห็นต้น และตอนนี้ทำไมเธอเริ่มรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงกระซิบ เห็นเงาเงา มัวมัว ในมุมตาบ้างแล้ว เนตมองปฏิทิน วันที่ สิบสาม มีนาคม อีกสองวันจะถึงวันที่ สิบห้า วันเกิดของต้น และวันที่เขาจะเล่าความจริงให้ฟัง ไป นีราพูดขึ้นมา เรารู้ว่าเธอต้องไป เราจะคิดถึงเธอ แต่เราไม่อยากให้เธอทุกข์ แล้วพ่อแม่ล่ะ เรายังคิดถึงพ่อแม่ ต้นสะอึกสะอื้น พ่อแม่เธอคิดถึงเธอเหมือนกัน เนตรพูด แต่เขาไม่อยากให้เธอติดค้างอยู่ในโลกนี้ เขาอยากให้เธอไปสู่ที่ที่ดีกว่า แสงแดดเริ่มส่องผ่านเมฆ ลอดเข้ามาทางหน้าต่าง ต้นมองไปทางแสงนั้น เราเห็นแสงสว่าง เขาพูดเบา มีใครบางคนเรียกเราอยู่ เนตรกับนีรามองตาม แต่เห็นแค่แสงแดด ใครเรียกเธอ นีราถาม เปล่าเปล่า ต้นยิ้มผ่านน้ำตา คุณปู่ เขาจะมารับเราแล้ว เนตรรู้สึกอึ้งแต่ก็อบอุ่นใจ เธอเห็นคุณปู่แล้วใช่ไหม ใช่ เขายิ้มให้เราด้วย เหมือนตอนที่เรายังเด็กๆ ต้นลุกขึ้นยืน เขาบอกว่าได้เวลาแล้ว ต้น นีราเรียก เราจะคิดถึงเธอนะ เราก็จะคิดถึงนีราและก็คิดถึงเนตรเหมือนกัน ต้นหันมามอง ขอบคุณที่เป็นเพื่อนเรา ขอบคุณที่ทำให้เราไม่เหงา ต้น เนตรพูด เธอจะไปแล้วใช่ไหม ใช่ เราพร้อมแล้ว ต้นยิ้ม เราไม่กลัวแล้ว แสงแดดส่องแรงขึ้น ร่างของต้นเริ่มจางลงค่อยๆ หายไปกับแสงสว่าง ลาก่อนนะ เสียงของต้นก้องอยู่ในอากาศ ลาก่อนนะต้น เนตรกับนีราพูดพร้อมกัน แสงแดดส่องผ่านหน้าต่าง ส่องไปทั่วห้องเรียน อบอุ่นและสงบ มุมที่ต้นเคยนั่งตอนนี้ว่างเปล่า แต่เนตรรู้สึกเหมือนยังมีความอบอุ่นอยู่ตรงนั้น เขาไปแล้ว นีราเช็ดน้ำตา ไปในที่ที่ดีแล้ว เนตรยิ้ม หลังจากวันนั้นทุกอย่างกลับสู่ปกติ นีราเริ่มเล่นกับเพื่อนๆมากขึ้น ไม่ได้พูดคนเดียวอีกแล้ว เนตก็เริ่มคุ้นเคยกับโรงเรียนใหม่ บางครั้งเมื่อแสงแดดส่องผ่านหน้าต่าง เนตจะรู้สึกเหมือนมีใครยิ้มให้ เหมือนได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆ แต่ไม่ใช่เสียงเศร้าหรือหลอนแล้ว เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความสุข เดือนต่อมาครูอรุณประกาศว่าเด็กๆ เราจะจัดกิจกรรมรำลึกถึงเพื่อนคนหนึ่งที่จากเราไป น้องต้น สุรศักดิ์ เด็กดีของโรงเรียน เนตยิ้ม ในใจรู้ว่าต้นคงดีใจ ที่ในที่สุดทุกคนก็จำเขาได้อีกครั้ง ในวันจัดกิจกรรมรำลึก มีนกแสงทองบินมาเกาะที่หน้าต่างห้องเรียน มองเข้ามาเหมือนกำลังฟัง เหมือนเป็นต้นที่กลับมาเยี่ยม ดูสิ นกตัวนั้น นีราชี้ไปที่หน้าต่าง เหมือนกำลังยิ้มให้เรา เนตรมองไปที่นกตัวนั้น ในใจกระซิบ สวัสดีต้น เธอมีความสุขแล้วใช่ไหม ลมเบาๆ พัดผ่านหน้าต่าง เหมือนมีเสียงกระซิบตอบ ขอบคุณนะที่คอยช่วยเป็นเพื่อนเรา นกแสงทองขยายปีก บินขึ้นสู่ท้องฟ้าที่เปิดกว้าง สู่แสงแดดอันอบอุ่น เนตรรู้ว่าต้นได้ไปในที่ที่เขาควรไปแล้ว ไม่ติดค้างในความเศร้า ไม่เหงาในความมืด แต่อยู่ในแสงสว่าง อยู่กับคนที่รักและรอเขาอยู่ และบางครั้งในวันที่แสงแดดสวยงาม จะมีนกแสงทองบินมาเกาะที่หน้าต่างห้องเรียน เหมือนเป็นต้นที่กลับมาทักทายเพื่อนๆ เพื่อบอกว่าเขาสบายดี และขอบคุณที่ทุกคนยังจำเขาได้อยู่ ห้องเรียนที่เคยมีเด็กชายที่ไม่มีใครเห็น ตอนนี้เต็มไปด้วยความทรงจำดีๆ และความรู้ว่าบางครั้งความรัก ความเชื่อ และการปล่อยวาง สามารถช่วยให้วิญญาณที่หลงทางได้กลับบ้าน บางครั้งรอบตัวเรามีคนที่กำลังร้องขอความสนใจ แต่เราไม่ได้สังเกต มิตรภาพที่แท้จริงคือการเห็นคุณค่าในกันและกัน แม้โลกจะมองข้าม การปล่อยวางไม่ใช่การทิ้ง แต่เป็นการรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เมื่อเราช่วยให้คนที่รักได้ไปสู่ที่ที่เขาควรอยู่ แม้ใจจะเศร้า บางความทรงจำไม่เคยจางหาย เพียงแต่รอใครสักคนมาปลุกให้ตื่น